ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเม็กซิโกค่ะหลังจากที่พายุเฮอริเคนโอติสได้พัดเข้าถล่มด้วยความรุนแรงระดับ 5 ทำให้พายุลูกนี้นะคะเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่พัดเข้าถล่มพื้นที่ชายฝั่งของเม็กซิโกค่ะเกิดน้ำท่วมอย่างหนักรวมไปถึงดินโคลนถล่มและมีการเปิดเผยภาพของโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะกระจกหน้าต่างเนี่ยพังเสียหายเป็นวงกว้างและนี่คือส่วนหนึ่งของความรุนแรงของพายุที่ปรากฏให้เห็นค่ะโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณชายฝั่งอย่างที่เมืองรีสอร์ทท่องเที่ยวในรัฐเกเรโรแล้วก็อีกหลายเมืองที่ใกล้เคียงกันกับเมืองอาคาปูโก เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วแรงของพายุค่ะทำให้ระบบการสื่อสารเนี่ยถูกตัดขาดสร้างหายนะให้กับเมืองชายฝั่งเป็นอย่างมากหลังจากที่พายุเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลม 264 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าถล่มเม็กซิโกในช่วงเช้ามืดของวันที่ 25 ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่นผู้รอดชีวิตจากเฮอริเคนโอติสนะคะซึ่งพักอยู่ที่ชั้น 21 ของโรงแรมติดชายหาดในเมืองรีสอร์ทของเม็กซิโกถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะปรากฏว่าโรงแรมแห่งนี้เสียหายอย่างหนักจากเฮอริเคนโอติสสภาพของห้องผู้ที่รอดชีวิตพักอยู่ค่ะมีแต่เศษซากสิ่งของน้ำเนี่ยยังนองบริเวณพื้นห้องจากกระแสลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนที่พัดกระหน่ำกระจกหน้าต่างก็แตกเสียหาย ส่วนภาพที่ถ่ายลงมาจากชั้น 21 มองไปทางไหนเนี่ยก็จะเห็นแต่เศษซากความเสียหายพื้นดินด้านล่างซึ่งมีโรงแรมตั้งอยู่หลายแห่งเต็มไปด้วยเศษซากปรักหักพังจากอิทธิพลของพายุเฮอริเคนโอติส โรงแรมหลายแห่งที่ติดบริเวณหน้าชายหาดเนี่ยเขาบอกว่าหมดสภาพความสวยงามค่ะเพดานผนังของห้องพักต่างก็เกิดความเสียหายมีรายงานกระจกหน้าต่างของโรงแรมหลายแห่งซึ่งติดตั้งอยู่บริเวณชายหาดอาคาปูโกนั้นกระจกแตกกระจายหลายร้อยบานค่ะ เศษสิ่งของเครื่องใช้ภายในโรงแรมเนี่ยก็กระจายเกลื่อนพื้นและมีรถหลายคันจมอยู่ใต้น้ำ พายุโอติสนะคะยังสร้างความเสียหายกับโครงสร้างพื้นฐานระบบการสื่อสารแล้วก็เกิดไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างค่ะชาวเมืองแล้วก็นักท่องเที่ยวในอาคาปูโกต่างก็ถูกตัดออกจากโลกภายนอกเป็นการชั่วคราว โดยเฮอริเคนโอติสนั้นสลายตัวแล้วในช่วงบ่ายของวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น ขณะเดียวกันสำนักงานสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐหรือว่าโนอาได้รายงานว่าโอติสเป็นพายุเฮอริเคนเพียงลูกเดียวที่ถล่มเม็กซิโกด้วยความแรงสูงสุดระดับ 5 ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าโอติสนั้นเป็นพายุที่ทวีกำลังเร็วที่สุดทำสถิติใหม่ในแปซิฟิกตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ แต่อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีอันเดส มานูเอล โลเปส โอบราดอร์ของเม็กซิโกแถลงว่ารัฐบาลยังไม่มีข้อมูลผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิต เนื่องจากว่าการสื่อสารในพื้นที่ถูกตัดขาด แต่ว่ากองทัพบกและกองทัพเรือกำลังส่งทหารเข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อปฏิบัติการในการค้นหากู้ชีพและกู้ภัยนี่คือภาพมุมสูงความเสียหายอย่างหนักที่เกิดขึ้นครั้งประวัติศาสตร์กับเมืองชายหาดของเม็กซิโกค่ะ ส่วนถ้าไปดูอีกหนึ่งปัญหาใหญ่เรื่องของสภาพอากาศของประชาชนในกรุงนิวเดลีของอินเดียค่ะ ผลกระทบเริ่มเกิดขึ้นกับสุขภาพของพลเมืองหลังจากที่ต้องเผชิญกับหมอกควันพิษที่เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยมีสาเหตุมาจากการเผาตอสั่งข้าว แล้วก็การก่อสร้าง รวมถึงการที่เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวทำให้กรุงนิวเดลีได้รับการจัดอันดับเป็นเมืองหลวงที่มีมลพิษสูงที่สุดในโลกรัฐบาลอินเดียได้ดำเนินมาตรการเพื่อลดอนุภาคในอากาศที่เป็นอันตราย โดยสนับสนุนให้ประชาชนค่ะใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันก็เพิ่มความพร้อมในการใช้งานของรถโดยสารไฟฟ้าและรถไฟใต้ดิน มลพิษเป็นปัญหาใหญ่ที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องในอินเดีย ซึ่งเมืองหลวงเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันหนาทึบในทุกฤดูหนาว เนื่องจากสภาพอากาศที่เย็น และแน่นอนนะคะว่าเรื่องของมลภาวะที่ถูกปล่อยออกมาจากยานพาหนะฝุ่นควันทำให้ผู้อยู่อาศัยบางส่วนต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อต่อสู้กับปัญหาในครั้งนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ